พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง นำกลับมาและยกโทษให้เปล่าๆสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ขอพระพรและความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเป็นของคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่แสวงหาการศึกษาใคร่ครวญในพระวจนะในพระคำของพระองค์ ขอให้พระคำของพระองค์นั้นดำรงอยู่ในชีวิตของท่าน ช่วยให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตเติบโตเข้มแข็ง มีรากฐานอย่างรากลึก อยู่ในพระคำของพระองค์เพื่อท่านที่จะมีกำลังสามารถที่จะต่อต้านยุทธอุบายต่างๆของพยามารที่คอยจะมาวางกับดักเพื่อดักย่างเท้าของท่านให้ท่านล้มลงและด้วยฤทธานุภาพแห่งพระวจนะของพระเจ้าซึ่งอยู่ในชีวิตวิญญาณจิตของท่านท่านจะมีกำลังต่อต้านยุทธอุบายต่างๆของพยามารได้และจะมีชัยชนะยืนหยัดอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับการดำเนินชีวิตแต่ละวันไม่ใช่ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอยู่บนกลีบกุหลาบเดินบนพรมสีแดงที่ปูลาดเอาไว้ปลอดภัยทุกย่างก้าวไม่มีสิ่งใดสะดุดขัดขวางทำให้เราต้องพลาดลงนะครับซึ่งนั่นเป็นชีวิตในอุดมคติในจินตนาการในความใฝ่ฝันแต่ในความเป็นจริงหาใช่เช่นนั้นไม่ มนุษย์เราต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากพบกับปัญหาอุปสรรคขวากหนามอยู่เนืองๆในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเราทั้งหลายจะต้องระมัดระวังเมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าเราเข้มแข็งแล้วเราปลอดภัยแล้วเราอยู่ดีมีความสุขและมีกำลังทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วระวังเมื่อนั้นเองความพินาศและหายนะจะเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว นั่นก็คือภาพที่พระเจ้าพระคำของพระองค์ตักเตือนเราว่าอย่าหยิ่งทะนงอย่าพยองในความมั่นคงในความมั่งคั่งในความพร้อมของมนุษย์และกำลังวังชาของเราทั้งหลายเองเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าเราจะไม่พบกับปัญหาไม่พบกับสิ่งเลวร้ายนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อปี 2547 ในขณะที่คนทุกคนกำลังเฉลิมฉลองมีความสุขสนุกสนานที่ชายหาดทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับ วันที่ 26 ธันวาคม 2547 ทุกคนกำลังมีความสุข มึนเมาเฉลิมฉลองสุดเหวี่ยงกันที่ชายหาด 6 จังหวัดภาคใต้ถูกคลื่นยักษ์ถาโถมทำลายผู้คนเสียชีวิตล้มตาย 5,000 กว่าคนหายไป 8,000 กว่าคนสูญเสียอย่างมากมายคุณผู้ฟังครับใครจะไปคิดใครจะไปฝันว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นแบบนั้นในขณะที่ทุกคนเฉลิมฉลองด้วยความสุขสุดท้ายทุกอย่างปิดฉากลงด้วยหายนะและความสูญเสียความเศร้าโศกเสียใจ เช่นเดียวกันครับมนุษย์เราในช่วงที่ผ่านมานี้เองเรารู้ว่าวิวัฒนาการความรู้เทคโนโลยีมากมายมนุษย์ได้สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บหลายต่อหลายอย่าง แต่ปรากฏว่าขณะนี้มนุษย์โลกกำลังเผชิญอยู่กับการโจมตีของเชื้อโรคร้ายคือโควิด -19 ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะอยู่นานสักเท่าไหร่มันจะแก้ไขได้อย่างไรมันจะจบหรือว่ามันจะไปต่ออย่างไรไม่มีใครรู้อะไรเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเราทั้งหลายกำลังต่อสู้ดิ้นรนกำลังกระตือรือร้นกระหืดกระหอบในการประกอบสัมมาอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวทำการทำงานลงทุนธุรกิจต่างๆกำลังเป็นไปด้วยดีทันทีที่โควิดเข้ามาทุกอย่างจบลงทุกอย่างหยุดชะงักลงชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนวิถีชีวิตไปจากหน้ามือเป็นหลังมือความฝันความหวังที่เคยมีไว้ที่เคยวาดไว้ก็พังทลายลงทุกคนก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนทำในสิ่งที่คิดว่าจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปคุณผู้ฟังครับเรื่องราวเหล่านี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครต้องการให้มันเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราทั้งหลายวิงวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราจะดำเนินชีวิตไปกับมันและได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้าที่จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อย่างไรแต่ความหวังใจของเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าการดีทุกสิ่งจะมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงเราทั้งหลายอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าช่วงนี้ที่เราได้ศึกษากันในพระธรรมอิสยาห์นะครับเราเห็นว่าคนอิสราเอลพวกเขามีความหยิ่งทะนงพยองตัวเองว่าเขาเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นพิเศษไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพระเจ้ารักเขาพระเจ้าสัญญากับบรรพบุรุษของพวกเขาเอาไว้ดังนั้นเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็แล้วแต่น่าจะไม่มีอะไรเลวร้าย คุณผู้ฟังครับและพระเจ้าก็อนุญาตให้ชาวบาบิโลนได้นำพวกเขาไปเป็นเชลยแต่ว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาการที่พระเจ้ารักษาพระสัญญาต่อบรรพบุรุษของพวกเขาก็เป็นสิ่งที่พระองค์นำพวกเขากลับมาเพื่อที่จะเริ่มต้นก่อสร้างชาติขึ้นมาใหม่สร้างนครเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่และเรื่องราวที่เราจะศึกษาร่วมกันในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 54 นะครับจะเป็นภาพที่เราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงนำการอภัยโทษบาปยกโทษให้กับเชลยชาวอิสราเอลในบาบิโลนทั้งหมดและจะนำเขากลับมาเป็นประชาชาติที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าเหมือนเดิมจะมีความอุดมสมบูรณ์จะมีความมั่งคั่งเจริญสุขเหมือนเดิมและได้รับพระพรอย่างมากมายจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับการอวยพระพรของพระเจ้าจะมาถึงพวกเขาหลังจากที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานถูกข่มเหงเจ็บปวดมาเป็นเวลาช้านานและบัดนี้ก็ถึงเวลาที่พระเจ้าจะนำเขากลับมาสู่สภาพดีและได้รับการอวยพระพรอย่างมากมายจากพระองค์นะครับซึ่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นการประกาศข่าวขององค์พระผู้เป็นเจ้ามายังเฉลยชาวอิสราเอลที่นั่น ซึ่งมีหลายตอนที่เราได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงเปรียบเทียบคริสตจักรเปรียบเทียบผู้เชื่อทั้งหลายเปรียบเทียบประชากรของพระองค์ว่าเป็นเจ้าสาวหรือเป็นเหมือนภรรยาของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นสามีพระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าวของคริสตจักรของผู้เชื่อและของคนอิสราเอลนะครับในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คนอิสราเอลเขาเปรียบเสมือนภรรยาของพระเจ้า การที่พวกเขาถูกนำไปเป็นเชลยในบาบิโลนจึงเปรียบเสมือนการถูกหย่าร้าง เพราะเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และในระหว่างที่เป็นเชลยนั้นอิสราเอลไม่มีการเจริญไม่มีการทวีคูณจำนวนขึ้นเพราะถูกตัดขาดจากสามี แต่เมื่อกลับคืนดีกับพระเจ้าและได้รับการอพยพกลับไปอาศัยอยู่บ้านเมืองเดิมของพวกเขา เขาจะกลับทวีมากยิ่งขึ้นกว่าสมัยเก่าก่อนก่อนที่จะเป็นเชลยเสียอีก อุปมาเหมือนกับชาวอาหรับเมื่อพวกเขามีลูกมีหลานเพิ่มพูนมากขึ้น พวกเขาก็จะต้องกางเต็นท์ขยายขอบเขตเต็นท์ของพวกเขาให้กว้างออกไป ในทำนองเดียวกันเมื่ออิสราเอลมีจำนวนพลเมืองบุตรหลานมากขึ้นเขาก็จะขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางเช่นเดียวกัน เมื่ออิสราเอลกลับคืนดีกับพระเจ้าผู้เปรียบเสมือนสามีของพวกเขา ความอับอายขายหน้าที่พวกเขาถูกไล่ไปอยู่ต่างประเทศก็จะหายไป พระเจ้าจะไม่ทรงเอาเรื่องเขาแต่จะประทานการอภัยโทษให้ และจะรับอิสราเอลกลับมาอยู่กับพระองค์เหมือนแต่เก่าก่อน การตีสอนอิสราเอลนั้นเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วคราว แต่ว่าการรับพวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันนั้นจะดำรงอยู่ถาวรเป็นนิจ พระองค์จะไม่ส่งเขาให้ไปเป็นเชลยในต่างประเทศอีกต่อไป อิสราเอลใหม่นี้เปรียบเสมือนนครหลวงที่มีความสวยงาม สร้างขึ้นด้วยเพชรพลอยที่ล้วนแต่มีค่าสูงทั้งนั้น พระเจ้าจะปกป้องคนที่อาศัยอยู่ในนครเยรูซาเล็มใหม่นี้และจะทรงสอนพระธรรมต่างๆของพระองค์ให้กับเขา เพื่อเขาจะดำเนินชีวิตในทางของพระองค์อย่างถูกต้องเสมอไป พระเจ้าจะทรงอยู่เหนือกิจการต่างๆที่มนุษย์กระทำและปกป้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ แม้ว่าประเทศต่างๆรอบๆตั้งใจมุ่งร้ายต่ออิสราเอลวางแผนร้ายต่ออิสราเอลแต่พระเจ้าจะไม่ยอมให้พวกเขาสามารถที่จะมีชัยชนะเหนืออิสราเอลได้อีกต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่54นะครับวันนี้เราจะนำมาศึกษาด้วยกันครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในพระธรรมอิสยาห์บทที่54ตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่17นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่54ข้อ1ถึงข้อที่17มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระยาเวห์ตรัสว่า จงร้องเพลงเถิดโอหญิงหมันที่ไม่ได้คลอดบุตร จงเปล่งเสียงร้องเพลงและจงร้องเสียงดัง เจ้าผู้ไม่ได้เจ็บครรภ์ เพราะว่าบุตรของแม่ร้างจะมีมากกว่าบุตรของหญิงที่แต่งงาน จงขยายพื้นที่เต็นท์ของเจ้าให้ใหญ่ขึ้น และยืดม่านที่อาศัยของเจ้าออกไป อย่าหน่วงไว้ จงต่อเชือกของเจ้าให้ยาวขึ้นและเสริมหลักหมุดของเจ้าให้มั่นคง เพราะเจ้าจะกระจายออกไปทางขวาและทางซ้ายและเชื้อสายของเจ้าจะได้บรรดาประชาชาติเป็นกรรมสิทธิ์และจะให้มีคนอาศัยในเมืองร้าง อย่ากลัวเลยเพราะเจ้าจะไม่ต้องอับอาย อย่าอดสูเลยเพราะเจ้าจะไม่ต้องละอาย เพราะเจ้าจะลืมความขายหน้าในวัยสาวของเจ้า และเจ้าจะไม่จดจำความอายในการเป็นม่ายของเจ้าอีก เพราะพระผู้สร้างเจ้าเป็นสามีเจ้า พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพและองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นผู้ไถ่ของเจ้า เขาเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของสากลโลก เพราะพระยาเวห์ทรงเรียกเจ้า ดังภรรยาผู้ถูกทอดทิ้งและโทมนัสในวิญญาณจิต คือภรรยาที่ยังสาวเมื่อนางถูกทิ้งพระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้ เราได้ละทิ้งเจ้าอยู่ชั่วครู่เดียว แต่เราจะรวบรวมเจ้าด้วยความสงสารยิ่ง เราซ่อนหน้าเราจากเจ้าอยู่ขณะหนึ่งด้วยความโกรธอันท่วมท้น แต่เราจะสงสารเจ้าด้วยความรักมั่นคงนิรันดร์ พระยาเวห์พระผู้ไถ่เจ้าตรัสดังนี้ สำหรับเราแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนสมัยของโนอาห์ เราได้ปฏิญาณว่าน้ำสมัยโนอาห์จะไม่ท่วมแผ่นดินโลกอีกอย่างไร เราก็ปฏิญาณว่าเราจะไม่โกรธเจ้าและจะไม่ดุด่าเจ้าอีกอย่างนั้น เพราะภูเขาทั้งหลายอาจถูกเคลื่อนย้ายไป และบรรดาเนินเขาอาจจะคลอนแคลน แต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่เคลื่อนย้ายไปจากเจ้า และพันธสัญญาแห่งสวัสดิภาพของเราจะไม่คลอนแคลน พระยาเวห์ผู้ทรงสงสารเจ้าตรัสดังนี้ โอ้เจ้าผู้ถูกข่มใจผู้ถูกพายุพัดพาและขาดการชูใจ นี่แน่ เราจะวางศิลาของเจ้าไว้ในพลวงและวางรากฐานของเจ้าด้วยไพลิน เราจะทำบรรดาปิ่นเมืองของเจ้าด้วยทับทิม และประตูเมืองของเจ้าด้วยเบริน และกำแพงทุกด้านของเจ้าด้วยเพชรนิลจินดา บุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์ และบุตรทั้งหลายของเจ้าจะมีสวัสดิภาพเป็นอย่างมาก เจ้าจะได้รับการสถาปนาด้วยความชอบธรรม เจ้าจะห่างไกลจากการถูกกดขี่เพราะเจ้าจะไม่ต้องกลัวและห่างไกลจากความสยดสยองเพราะมันจะไม่มาใกล้เจ้า ถ้ามีใครปลุกปั่นให้เกิดการต่อสู้ก็ต้องไม่ใช่มาจากเรา ใครปลุกปั่นให้เกิดการต่อสู้เจ้าเขาก็จะล้มลงเพราะเจ้า ดูสิเราเองได้สร้างช่างเหล็กผู้เป่าไฟจากถ่าน และทำให้เกิดอาวุธที่เหมาะกับงานของมัน เราเองได้สร้างผู้ล้างผลาญเพื่อทำลายด้วย อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในวันพิพากษานั้นชั่วร้ายนี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์ และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ คุณผู้ฟังครับเมื่อได้อ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ช่างเป็นพระธรรมที่ให้กำลังใจหนุนใจเราได้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีอะไรที่จะสำคัญกว่าเราไปมากกว่าการที่ได้รับรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราและพร้อมที่จะให้อภัยและนำการคืนดีและอวยพระพรให้กับเราใช่ไหมครับและนอกจากนี้เราก็ยังได้เห็นว่าพระเจ้าได้กล่าวถ้อยคำถึงพระเมตตาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าไว้หลายครั้งในพระคำของพระเจ้าและเราก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงยืนยันว่าพระเจ้าจะไม่ลงโทษคนอิสราเอลอีกเหมือนกับที่พระองค์เคยสัญญากับโนอาห์ในสมัยน้ำท่วมโลกนั้นว่าพระเจ้าจะไม่ให้น้ำท่วมโลกและจะไม่ทำลายประชากรของพระเจ้าด้วยวิธีนั้นอีกคำสัญญาเดียวกันพระองค์ก็ได้สัญญากับอิสราเอลในเวลานี้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกเนรเทศไปอีกแล้วนะครับ เนื้อหาใจความของพระคำของพระเจ้านั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการตอกย้ำให้เกิดความมั่นใจว่าความรักที่ไม่มีวันสูญสิ้นของพระเจ้าจะไม่มีทางสั่นคลอนหรือเปลี่ยนแปลงหรือพันธสัญญาแห่งสันติสุขของพระองค์จะไม่มีวันเคลื่อนย้ายหรือแปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแน่นอน คุณผู้ฟังครับและผู้ที่รับสารกลุ่มแรกของคนอิสราเอลเมื่อได้ยินคำมั่นสัญญานี้เขาคงจะมีความรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขเต็มไปด้วยความหวังใจแน่นอนครับ ในฐานะผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็ได้รับพระสัญญาจากพระเจ้ามากมายเลยทีเดียวนะครับถ้าเราดูในพระธรรมโรมบทที่8นะครับตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไปซึ่งเริ่มต้นว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์เห็นไหมครับตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับไปจนถึงข้อสุดท้ายที่พระคำของพระเจ้าก็ได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าเพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้อย่างน้อยคำสัญญานี้ก็ยืนยันชัดเจนสำหรับเราทั้งหลายบรรดาผู้เชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเมื่อพระเจ้าสัญญาแล้วจะเป็นสัญญานิรันดร์จะไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ และเราทั้งหลายผู้เชื่อก็วางใจเชื่อในสัญญานี้ว่าเมื่อพระเจ้าตรัสแบบนี้เราจะมีความมั่นคงแน่นอนปลอดภัยในพระสัญญาตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับ เหมือนในอิสยาห์ที่พระเจ้าปรารถนาที่จะนำประชากรของพระองค์ให้ก้าวผ่านพ้นไปจากความทุกข์ต่างๆทั้งความกลัวความอดสูความอับอายและการกดขี่ข่มเหงความสยดสยองและในขณะเดียวกันพระองค์ก็ต้องการอยากจะให้เรารู้ว่าพระองค์จะทำให้ชีวิตของเราโดดเด่นด้วยสง่าราศีความงดงามสันติสุขและความมั่นคงปลอดภัยตลอดไปถ้าเราเป็นผู้รับใช้แห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็มีสิทธิ์ชอบธรรมทุกประการที่จะได้รับตามพระสัญญาเหล่านี้มาเป็นของเราทั้งหลายนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
โอ้เราผิดอีกแล้วหรือนี่ อย่างนี้ทุกทีให้ช้ำใจหนักหนา ที่คงประมาณเท่านั้นนำพาต้องช้ำหัวใจดังว่าเพราะตัวข้าเองไม่ฟัง ร่ำเตือนดวงจิตให้คิดดีชั่ว เนื้อหนังมันยั่วให้ตัวโสมมหนักหนา ที่พลั้งพลาดไปข้าน้อมวันทาต่อองค์พระเยซูว่า ข้ายอมกลับเนื้อกลับตัว พฤกสร้างตัวที่เราโง่เขลาไปใหญ่ สร้างชีวิตใหม่ ให้งามสง่าราศี ให้มันสวยมันงามทั่วทั้งชีวี อัศจรรย์มันฝันนะนี่พริบตาได้ดีเร็วนัก ตั้งตัวปักหลักรักษาตัวใหม่ คราวนี้คงไม่ระกำช้ำใจอีกคน ให้พระวิญญาณซาบซึ้งในตน เพื่อองค์พระเจ้าได้ดล ช่วยตนให้พ้นจากมาร ปรึกสร้างตัวที่เราโง่เขลาไปใหญ่ สร้างชีวิตใหม่ ให้งามสง่าราศี ให้มันสวยมันงามทั่วทั้งชีวี อัศจรรย์เหมือนฝันนะนี่พริบตาได้ดีเร็วนัก ตั้งตัวปักหลักรักษาตัวใหม่ คราวนี้คงไม่ระกำช้ำใจอีกคน ให้พระวิญญาณซาบซึ้งในตน เพื่อองค์พระเจ้าได้ดล ช่วยตนให้พ้นจากมาร